เก้า อัฏฐานชาดก ว่าด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ มหาธนฤาษีกล่าวกับหญิงโสเพณีว่า เจ็ดสิบเจ็ด เมื่อใดแม่น้ำคงคาดารดาษด้วยดอกโกมุตสงบนิ่ง นกดูวาวมีขนสีขาวเหมือนสังและต้นว่าออกผลเป็นผลตาล เมื่อนั้นเราพึงไปด้วยกันได้แน่ เจ็ดสิบแปด เมื่อใดผ้าห่มผืนใหญ่สามชนิดทอด้วยขนเต่า ใช้ห่มกันหนาวได้ เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ เจ็ดสิบเก้า เมื่อใดป้อมถูกสร้างขึ้นอย่างดีด้วยขายุง มั่นคงและไม่หวั่นไหว เมื่อนั้นเรากับเธอเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบ เมื่อใดบันไดถูกสร้างขึ้นอย่างดีด้วยเขากระต่าย เพื่อประโยชน์แก่การขึ้นสวรรค์ได้ เมื่อนั้นเรากับเธออยู่ร่วมกันได้แน่ แปดสิบเอ็ด เมื่อใดหนูทั้งหลายไต่บันไดไปกัดกินดวงจันทร์และขับไล่ราหูไปได้ เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบสอง เมื่อใดแมลงวันทั้งหลายพากันบินเที่ยวไปในฝูงดื่มเหล้าหมดไหแล้ว อยู่ในฐานเพลิงได้ เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบสาม เมื่อใดลามีริมฝีปากเหมือนผลตำลึงสุก มีใบหน้างามฉลาดในการฟ้อนรำขับร้อง เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบสี่ เมื่อใดกาและนกเขาอยู่ในที่ลับปรึกษาปรองดองกันได้ เมื่อนั้นเรากับเธอเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบห้า เมื่อใดเอาใบบัวอ่อนที่แตกจากเหง้า มาทำร่มให้แข็งแรงเหมือนกันฝน เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบหก เมื่อใดนกน้อย จะใช้จะงอยปากคาบภูเขาคันธมาศบินไปได้ เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ แปดสิบเจ็ด เมื่อใดเด็กน้อยยกเรือเดินทะเล พร้อมทั้งเครื่องยนต์ในใบเรือไปได้ เมื่อนั้นเรากับเธอพึงเกี่ยวข้องกันได้แน่ อัฏฐานชาดกที่เก้าจบ